อ่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะมันเกิด
ครับผม
อ่าค่ะจริงๆก็คือเอ่อมีการที่แรกเริ่มคือมีลูกค้าเดินเข้ามาหาทางทีมแหละค่ะว่าเอ่อเราได้แชร์ราคาของเราให้ใครไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันมีการที่แบบเหมือนราคาเราหลุดออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดจากการสืบของพวกเราว่าแบบ มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันมีหลายๆงานที่มันหลุดออกไปจนเราแบบเจอตัวก็เลยเป็นการที่แบบรวบรวมหลักฐานแล้วก็ปรึกษากับทางทนายค่ะ
อืม
มันไม่ทราบว่าอันนี้อยู่กำลังอยู่ในระหว่างการสืบสวนอยู่ว่ารั่วไปได้ยังไง ต้องบอกกันว่าข้อมูลที่รั่วนี่คือเป็นบัญชี
ค่ะ
รายชื่อลูกค้าและอัตราค่าจ้างศิลปินภายใต้สังกัดของ
ครับผม
คิว เอ็ม ดับเบิลยู
คิว โอดับเบิลยู
ดับเบิลยู
ครับ
อยู่
คิว
ก็คือเป็น
ใช่
โอดับเบิลยู
เป็นบริษัทของผมซึ่งเอ่อตัวรายได้ทั้งหมดเนี่ยมัน ถูกบันทึกตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัท
ตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัท
จนถึงประมาณประมาณเดือนกันยาของ
ครับ
สองพันยี่สิบสาม
กันยาใช่ค่ะ
ปีที่แล้วอะครับ
ครับครับ
แล้วเราได้ย้อนดูไหมคะว่าความแบบอาจจะเป็นความหละหลวมทางบริษัทตรงไหนไหมที่ทำให้ข้อมูลมัน รั่วไหล ออกมา
ก็คือจริงๆแล้วว่ามันมีแค่คนในที่ถือตัวไฟล์นี้อยู่
ใช่ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่ารั่วจากใครเราก็จะดำเนินคดี
ค่ะ
ลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าข้อมูลความลับตรงนี้ถ้ารู้อย่างเดียวเหยียบไว้ไม่มีปัญหาแต่ถ้ารู้แล้วนำไปเปิดเผยความผิดอยู่ตรงนั้นนะครับ
มันมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนคะถึงถึงขั้นต้องดำเนินคดี
จริงๆในทางการค้าสำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นความลับระหว่างเรากับลูกค้าด้วยแล้วตอนนี้มันเป็นตั้งแต่งานตั้งแต่เปิดบริษัทมาก็คือมีตัวเลขทั้งหมดมีเอ่อรายชื่อลูกค้าทั้งหมดจริงๆการทำเรื่องตัวเลขมันควรจะเป็นความลับระหว่างตัวเรากับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหนูเป็นเอเจนซี่ด้วยอ่ะมันคือการที่แบบหนูดูไม่
เอ่อเชิญครับ
professional ไม่มีจรรยาบรรณในการทำงานเลยหมายถึงว่าเปิดเผยตัวเลขให้แบบคนอื่นทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติในการทำงานอะ เราก็จะไม่เคยอยากจะรู้ตัวเลขของนักแสดงคนไหนหรือคนที่ทำงานร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ยพอตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับ เราไปทำให้ระบบการทำงานของลูกค้าเสียด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความความเสียหายเอาเอาชัดๆนะประเด็นความเสียหายมีมีอยู่สองส่วน
ค่ะ
หนึ่งเสียหายในเรื่องเชิงพาณิชย์ของบริษัทซึ่งบริษัทที่ประกอบธุรกิจในลักษณะเดียวกันจะมีเสนอราคาตัดกันเองในระหว่างผู้ประกอบอาชีพร่วมกันฉะนั้นเราเองก็ไม่อยากรู้ราคาคนอื่น
ค่ะ
และเราเองก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้ราคาของเราเองอันนี้ความเสียหายประการแรกความเสียหายประการที่สองในฐานะที่เป็นบริษัทที่เป็นมืออาชีพในด้านทำสื่อ ไม่ควรจะให้ข้อมูลนี้ ล่วงรู้ไปถึงบุคคลภายนอกทำให้ลูกค้าของเราเองเสียหายทำไมไปจ้างเท่านั้นตอนนี้ไปบอกทำไมมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเปิดเผยอันนี้เสียหายสองส่วนน้องก็จึงมาเหมือนร้องขอความเป็นธรรมให้ ให้ตัวบริษัทเอง และให้เป็นตัวอย่างกับศิลปินท่านอื่นๆว่าเราไม่อยากรู้ความลับของ ศิลปินอื่นต่างคนต่างประกอบธุรกิจไปอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งตั้งแต่ข้อข้อมูลนะคะมีคนถือเยอะไหมคะหรือคนที่สามารถแบบเข้าถึงชุดข้อมูลที่ที่มันรั่วไหลได้มันเยอะ
จริงๆคนที่ถือได้ตอนแรกเนี่ยไม่เยอะค่ะแต่ว่าภายหลังมันก็เริ่มกระจายตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการนำสืบของตำรวจต่างๆว่าแบบเป็นยังไงบ้างอาจจะยัง
ให้การไม่หมดแล้วครับว่าใครถือข้อมูลได้กี่คนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างไร
ใช่ค่ะ
แล้ว สิ่งที่เขานำไปเปิดเปิดกับใครด้วยวิธีการไหนมีพยานหลักฐานค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์ส่วนหนึ่งนะครับแต่รายละเอียดไม่ขอพูดถึงเพราะว่าเป็นความลับในสำนวนนะครับ
แล้วพอมันหลุดออกไปแล้วค่ะเราได้มีการพูดคุยกับคนชื่อแต็กไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราได้ได้มีการพูดคุยกันแล้วหรือยัง
จริงๆกับตัวเขายังไม่ได้พูดคุยอะไรเลยใช่ค่ะ
เออ ใช่ เพราะว่าเพราะว่ารู้เอ่อทางบริษัทที่คุณแตกทำงานอยู่อะครับได้มีการพูดคุยกับบริษัทแล้วแต่ว่ากับส่วนตัวคุณแตกเองอ่ะเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหน้าที่เขาในการที่เข้ามาคุยกับพวกเราแต่เบื้องต้นก็ยังไม่มีการทักเข้ามาหรือว่าโทรมาใดๆใช่ครับ
แล้วเขาไม่ได้มีความพยายามที่จะเข้ามาคุย อะไรเลย
ถ้ามันเป็นความผิดแล้วเราร้องทุกข์ภายในอายุความครับ แต่ยืนยันว่าเป็นความผิดที่มันยอมความได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำความลับนี่มันกระจายแพร่ไปในวงกว้างมันเสียหายกับศิลปินของเราเองแล้วก็จะเสียหายกับวงการคนอื่นๆด้วยนะครับที่ทำตอนนี้ที่ที่แจ้งความเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยต้องการไม่ให้เขาไปทำพฤติกรรมอย่างนี้ และอีกส่วนหนึ่งอ่ะคนที่รู้ข้อมูลจากเขาอีกต่อหนึ่งเนี่ยห้ามมิให้นำไปเผยแพร่เปิดเผยถ้าเรารู้เราดำเนินคดีเอางี้แล้วกันนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่สับ
เป็นอย่างนี้ ครับ
ครับผม
ความลับจะไม่กลายเป็นความลับแต่ตอนนี้มันก็ไม่จะไม่เป็นความลับอยู่แล้ว ครับอย่างเงี้ย
เราเราพยายามแบบว่าไม่ยุ่งกับใครไม่มีเรื่องกับใครแล้วครับถ้าแบบ เราไม่โดนก่อนแค่นั้นนะครับ
ถือว่าเป็นบทเรียนเลยไหมคะเพราะว่าบริษัทมันก็เปิดมาได้ไม่ไม่กี่ปีแล้วหลังจากนี้จะมีการแบบให้มันรัดกุมมากขึ้น
อย่างที่แจ้งเลยค่ะว่าเรื่องระบบอะมันรัดกุมอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเรื่องคนเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้จริงๆว่าเราจะเจอคนแบบไหนการกระทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากในการที่เราเลือกคนมาเราก็ไว้ใจทุกคนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายแล้วก็เหนือการควบคุมจริงๆค่ะ
อืม
สัญญาในการรับคน เป็นยังไงบ้างคะว่าข้อมูล หลุดรั่วปรับอะไรยังไง
อ๋อมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว
จริงๆก็มีอยู่แล้วอะ
เอกสารระบบมีหมดแต่เราควบคุมคนไม่ได้ความประพฤติคนเราควบคุมไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
ครับโอเคนะครับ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 
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับ
เข้าไปแล้ว ได้ได้ได้ ได้สัญญาณตรงนี้ก่อนแล้วย้ายเขาเข้าไปเขาจะรับผมนะครับ เชิญเลยครับได้ไหม โอเค เรียบร้อย